คุณกรภัทรนะคะ สวัสดีค่ะคุณกรภัทรคะ
ครับพี่ว่าสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกด้วยว่าตลาดหุ้นไทยใน วันพฤหัสวันพุธนี้นะคะ ก็ดีดตัวขึ้นมา
วันพุธครับยังครับพฤหัสพรุ่งนี้ครับ
พี่ไปก่อนนะ <laughs> ไปพรุ่งนี้ก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวผมรอลุ้นพฤหัสวันเดียวเลยครับ
เออนุ้ยมาเสร็จเลย <laughs> มอง
อืมลองลองเปลี่ยนนะพี่
ทำไม
ไม่ลองดูลองสลับกันดู
ไม่เอาไม่เอานุ้ยแบบจะเป็น
อ๋อ
indicator ที่ทำให้พวกฝั่ง
อ๋อ
short ได้มันอ่ะ
อ๋อโอเค
เขาบอกความแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นุ้ยมา เดือนหนึ่งถูกสามวัน ผิดแค่วันเดียว
โอ้โหครับ
เอาใครที่ขา short ตามพี่นุ้ยนะ <laughs> ค่ะอ่ะเป็นไงคะตลาดที่บวกขึ้นมาตรงนี้กับเรื่องราคาน้ำมันนะคะที่ได้บวกขึ้นมาเป็นไปตามที่คุณกรภัทรมองนะคะ
ครับก็ที่ที่เราคุยกันไปเมื่อวานว่ามันเป็นจุดที่ราคาน้ำมันมันเหมือนกำลังจะดีดตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครทยอยสะสมเมื่อวานก็ ก็คงได้นะครับ กำไรในวันนี้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้เข้าเมื่อวานเราคุยกันก็คือจริงๆวันนี้เป็น
ค่ะ
follow buy ได้นะครับ
หืม
หุ้น energy มันก็เริ่มขยับขึ้นมานะครับ
follow buy เลยเหรอ
follow buy ได้ครับตัวปตทสผปตทจริงเมื่อวานที่ผมคุยกับพี่ม่อนก็คือสผจริงมันเบรกบริเวณ
ค่ะค่ะ
เอ่อ เจ็ดสิบหกจุดห้า ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ต้องซื้อแล้วนะครับรอบนี้
อืมอืม
คือ gap รอบนี้เนี่ยคิดว่ามีโอกาสมา
ค่ะ
test แปดสิบอีกคือสั้นๆเนี่ยนะครับ แล้วก็
แปดสิบสั้นๆนะ
แปดสิบคือสั้นๆเนี่ยคือแต่แต่คือรอบนี้ถ้าขึ้นมาควรต้องทะลุละนะครับ
ทะลุไปถึงไหนอะ
ก็ ก็ที่เราคุยกันนะครับบริเวณ แปดสิบสามจุดเจ็ดห้า ก่อนนะครับตรงนั้นนะครับ
อ่า มีเพื่อนนักลงทุนพี่ติดแปดสิบห้าทำไงอ่ะ
ใกล้แล้วนะครับ
อ่าให้กำลังใจนะท่านที่ที่บอกพี่ม่อนมาเมื่อเช้าติดแปดสิบห้า
โอใจรอ ครับผม ครับก็คือจริงๆก็ผมมองราคามันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้น่าจะขึ้นมา ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เหรียญเราพูดตัวเลขนี้นะครับว่าน่าจะขึ้นมาในไตรมาสสองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มันก็ใกล้แล้วผมคิดว่าหุ้นก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็ปตท สผก็เป็นตัวที่ขยับมานำตลาดนะครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมนะครับก็สามตัวปตท สผ ไอ วี แอล นะครับ
ค่ะ
ถ้าเล่น laggard อาจจะไปดูปูนซีเมนต์ไทย
อ๋อฮะ
อาจจะเริ่มฟื้นขึ้นมารอบใหม่ก็ดูแนวต้าน สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ กับ
เล่นของสูงหมดเลยนะเอส
สี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ
อืม
ครับคือธีม Energy มันเป็นเทรนด์เทรนด์ที่มัน uptrend ขึ้นมาแล้วพี่มอน
ค่ะ
เป็นธีมที่ผมผมแนะนำว่าจริงๆมันจะมี
ค่ะ
take profit ระยะสั้นบ้างแต่ว่า คือพอมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนี่ยระยะกลางยาวมันน่าจะขึ้นต่อนะครับผม
ค่ะ
ครับ ตรงเรื่องของสูง
เล่นของคือราคามันแพงแพง ปูนใหญ่ปตท
แพงไหมเหรอครับ
ต้องใช้เงินกี่ร้อยล้านนะเอสเอ้ยกว่าจะได้ตังค์อ่ะ
อ๋อหุ้นหุ้นอ๋อโอเค โอเคนึกว่าหุ้นในแง่ตัวพื้นฐานพื้นฐานเนี่ยปูนซีเมนต์ไทยเราให้ไว้หกร้อยนะมันก็ยังมี
อ่ะ
upside เยอะ
หกร้อยโอ้โหต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ใช่ สผ เก้าสิบสามบาท เก้าสิบสี่บาทนะครับ
เก้าสิบสามบาท
แฟร์แฟร์ไปนี้นะครับ
สองตกใจหมดเลย
ปตทครับ
อ่าแฟร์แฟร์จะถึงแฟร์ไหมเนาะ
ปตทก็ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยหกสิบตรงนั้นนะครับกรอบนี้
สามร้อยเจ็ดสิบ ก็เล่นตัว ดี ดับเบิลยู ดีกว่า มันไม่มีตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนพันล้าน
โอเค มาดูตัวเล็กก็ได้ครับวันนี้
อ่ะเอามามีตัวไหน
ตัว BWG วันนี้เป็นพักนะครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างไปต่อไหม
จริงๆพักดีนะครับ พักดีแล้วก็ผมว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมีโอกาส คือถ้าย่ออีกก็นิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหก แล้วก็น่าจะเริ่มปรับตัวขึ้นต่อนะครับ
อ๋อพักฐานเนาะไม่หลุดไอ้แท่งเมื่อวานเนาะ
ใช่พักพักแล้วขึ้นไป ใช่หนึ่งจุดแปดห้า
อืม
น่าจะมีโอกาสเห็น
หนึ่งจุดแปดห้า
ครับ สั้นๆ น่าจะมีโอกาสเห็นนะครับ
อ่า Fair value สองห้า
ก็เป็นจุดที่เรามองน่าสนใจ
อืม
ตัวอื่นๆก็คงเดิมนะครับ follow up คามาตรงนี้อาคามาด เอ็กซ์ ดี นะครับ อาจจะลงมาช่องของช่องแล้วก็น่าจะตีกลับนะครับ
ค่ะ
เอราวัณนะครับ
เอโรวา
พี เอส ทีซี ก็เหมือนเดิมนะครับ
พี เอสที
เอ่อแนะนำเก็งกำไรนะครับเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เริ่มฟื้นขึ้นมารอบใหม่นะครับ
ตัวไหนอะ
pattern เทคนิคดีนะครับ คือตัวโมโนนะครับผม
อ๋อมีคนถามมาดีเลยนะคะคุณเอสอ่าโมโน
ครับ ครับ โมโนเนี่ยก็ตลาดเริ่มเก็งแล้วแหละว่า คิว สอง อาจจะ turn around นะครับ
อืม
เพราะว่าภาพของตัว rating ดีขึ้นต่อเนื่องจริงต้องบอกว่าตั้งแต่ที่เราคุยกันมาจริงๆนานแล้วนะ เรตติ้งของโมโนขึ้นตลอดนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็รายได้โฆษณาก็เริ่มดีขึ้น ตอนนี้คือสิ่งสำคัญคือการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง earning ที่มัน miss จากที่เรามองไปตอนแรก ถ้าจำกันได้คือจริงๆเรามองต้นทุนนะครับ ในการซื้อหนังอะไรเงี้ยประมาณสัก ห้าร้อยถึงหกร้อยล้านบาทต่อปีนะครับ แต่ตัวเลขจริงเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วการเซ็ตช่องเขาเนี่ยมันนิ่งๆที่ประมาณตัวเลขพันถึงพันหนึ่งร้อยล้านบาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมามันเลย miss ในเรื่องตัว earning นะครับแต่จากจุดนี้ไปผมคิดว่าเขาเริ่ม control ตัวค่าใช้จ่ายอะไรได้ดีขึ้นละ ก็มีลุ้นนะครับที่ คิว สอง แล้วก็ครึ่งหลังปีนี้โมโนจะเริ่มกลับมามีกำไรทีหลังจากเป็นหุ้นที่ขาดทุนต่อเนื่องมา สามสี่ ไตรมาสติดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเชิงเทคนิคเองก็ดูแนวต้าน สองจุดห้าหก นะครับเบรกได้ก็
อืม
สองจุดเจ็ดสอง จริงๆแฟร์เรารอบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากปีนี้ผมคิดว่ากำไรไม่ได้เยอะมาก ก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ดหก เป็น fair value ของปีนี้นะครับ เป็น trading นะครับ แต่ภาพเทคนิคค่อนข้างดีครับผม
ค่ะ
ครับผม
อืมอ่ะก็คงหมดแล้วหุ้นของคุณกรภัทรนะคะส่วนซีรีส์เอ็มมหาดีดกลับมานะคะ
ซีรีส์เอ็มเมื่อวานที่คุยกันก็คือถ้าเกิดเบรกบริเวณ เอ่อ แปดแปดเจ็ด ก็คือ follow long ขึ้นมา
ค่ะค่ะ
ก็ขึ้นมาที่ แปดเก้าศูนย์ ละ ก็ดูที่ต้านถัดไปบริเวณ เก้าร้อย นะครับ มีการเก็งกำไรนะครับผม
เก้าร้อยเองนะ
เก้าร้อย ก่อนครับคือทีละ
อีกสิบจุด
step ก็ถัดไปก็ เก้าร้อยเจ็ดที่ที่เคยมองไว้ครับ
อ๋อโอเค อ่ะดูกันไปทองคำแล้วคะ
แล้วก็จุดจุดที่ไม่ควรย่อหลุดคือ
อ่ะจุดจุด อ่ะ
แปดแปดห้า นะครับผม
แปดแปดห้าไม่ควรหลุดถ้าหลุดก็เป็นลงเนาะ
หลุดคือเป็น stop stop loss นะ ครับผม
stop loss นะคะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะ
ทองคำเนี่ยต้องบอกว่าลงลึกมากนะครับตลาดโดน
อืม
pressure หนักมากในเรื่องตัวกังวลดอกเบี้ยด้วย แล้วก็กังวลว่า ดอลลาร์จะแข็งค่าต่อเนื่องนะครับกดดันหลุดแนวรับที่จริงผมมอง หนึ่งสองสี่ศูนย์ ไม่น่าหลุดนะครับแต่ตอนนี้ก็เป็นพลิกบนลงเลยภาพแบบนี้เนี่ย อาจจะลงมาได้นะครับถึงกรอบบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ต่อทรอยออนนะครับแล้วก็ต้านบนก็จะมี หนึ่งสองสามหนึ่ง นะครับยังอยู่เฉยๆเหมือนเดิมนะครับเพราะจริงๆเราฟิวเจอร์เราไม่ได้นำทำอะไรสำหรับตัวทองคำมาพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ภาพมันเริ่มย่อลงมาหลุดหนึ่งสองหกศูนย์เนี่ยเราแนะนำอยู่เฉยๆก่อนแต่คนที่ซื้อทองคำแท่งนะครับทองคำรูปพรรณเนี่ยทยอยซื้อได้นะครับจริงๆภาพหลักเรามองเหมือนเดิมว่าทองคำเป็น
ค่ะ
bottom out นะครับแต่ว่าการจะมาเปิดฟิวเจอร์รอบใหม่เนี่ยเดี๋ยวรอสัญญาณกลับตัวนิดนึงก่อนครับ
ค่ะ
ครับผม
ได้ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นข้อมูลของคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะ ซึ่งมองทางในส่วนของราคา